ค่ะวันนี้นะคะข้าพเจ้าก็อยากหนุนใจนะคะด้วยพระคำของพระเจ้าที่เราจะมาศึกษาพระคัมภีร์ด้วยกันวันนี้นะคะจะแบ่งปันเรื่องการทรงสถิตที่นำการเยียวยารักษาด้วยกันนะคะเราอธิษฐานด้วยกันสักครู่หนึ่งข้าแต่พระเจ้าในเวลานี้ ขอพระเจ้าสอนเราเรื่องการทรงสถิตของพระองค์ ขอพระเจ้าทรงโปรดให้เราได้อยู่ในการทรงสถิตของพระองค์จริงๆให้เรารับรู้การทรงสถิตของพระองค์ ให้การทรงสถิตของพระองค์นั้นจะเปลี่ยนข้างในเราอย่างแท้จริงนำการรักษาร่างกาย นำการรักษาจิตใจแล้วก็นำการรักษาถึงโรคบาปในจิตวิญญาณที่เราต่อสู้อยู่ด้วยพระองค์เจ้าข้าเราขอบคุณพระองค์ร่วมกันในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมนอาเมนนะคะพี่น้องคะการทรงสถิตที่นำการเยียวยารักษาพี่น้องคำว่าการรักษาในที่นี้พี่น้องอาจจะหมายถึงได้รักษาโรคหรือเปล่ารักษาโรคเป็นแค่ส่วนหนึ่งเหมือนพันธกิจที่พระเยซูทำนะคะแต่การรักษาในที่นี้หมายถึงร่างกายด้วยจิตใจด้วยนะคะจิตใจก็คือรอยแผลที่อยู่ในใจของเรานะคะแล้วก็จิตวิญญาณด้วยก็คือความบาปต่างๆที่เราปั้มสู้ที่เราจะมีชัยชนะด้วยกันพี่น้องการทรงสถิตไม่ใช่เรื่องของความรู้หรือทฤษฎี เราเรียนเยอะเราได้ยินมาเยอะ แต่ถามว่าเราพบประสบการณ์นั้นหรือยังในชีวิตของเราประสบการณ์การทรงสถิตนะคะเพราะฉะนั้น เรารู้อยู่ว่าหลายหลายหลายที่เนี่ยจะสอนคนเรื่องความรู้โลกนี้สอนเรื่องความรู้เยอะสอนเรื่องกฎเกณฑ์เรื่องจริยธรรมเยอะมีมากมายทุกศาสนาก็สอนเรื่องจริยธรรมเรื่องว่าเราต้องทำอะไรความดีงามเนี่ยนะคะหรือเรื่องความรักทุกคนก็แสวงหาอยากสัมผัสความรักแต่พี่น้อง การทรงสถิตมันคือฤทธิ์อำนาจและจะสำแดงความรู้และความรักให้เราเข้าใจมากขึ้นพี่น้องเข้าใจใช่ไหมคะพี่น้องถ้าคริสตจักรมีแต่ความรู้ก็คือมีแต่ศาสนศาสตร์มีแต่การสอนความรู้อ่ะมันก็ไม่ต่างจาก สมัยฟาริสีใช่ไหมคะที่สอนหรือกฎเกณฑ์หรือความรู้ที่เป็นหรือคริสตจักรมี ความรู้และความรักนะคะก็ไม่ต่างจากสโมสรเยอะไหมคะก็คือสอนว่าเราต้องทำดีอย่างไรเราต้องมีความรักคือการเอาใจใส่การผูกพันการห่วงใยกันก็ไม่ต่างจากสโมสรหรือกลุ่มขายตรงที่เขาก็ทำได้แล้วทำได้ดีด้วย แต่คริสตจักรที่ดีพี่น้องจะต้องมีทั้งความรู้ ความรักและการทรงสถิตของพระเจ้าคือฤทธิเดชซึ่งการทรงสถิตของพระเจ้าจะเปลี่ยนทุกสิ่งเปลี่ยนคริสตจักรเปลี่ยนชีวิตคนและนำการอัศจรรย์มาสู่ชีวิตของผู้คนนะคะพี่น้องเพราะว่ามนุษย์เนี่ยประกอบไปด้วยร่างกายจิตใจแล้วก็จิตวิญญาณใช่ไหมคะ ร่างกายเนี่ยเราดูแลอย่างดีอยู่แล้วพี่น้องเราพักผ่อนดีเรากินอาหารดีร่างกายเราก็ถูกดูแลนะคะจิตใจ เราก็ หาคนคุยด้วยนะคะเราก็สำแดงความรักกันพูดดีต่อกันนะคะเราก็สามารถรับการรื้อฟื้นเราให้อภัยเราก็รับการรื้อฟื้นเราอยากจะดูแลจิตใจดูแลร่างกายอันนี้เราดีอยู่แล้วแต่พี่น้องอย่าลืมสิ่งหนึ่งก็คือท่านต้องดูแลจิตวิญญาณด้วยจิตวิญญาณนี้แหละค่ะคืออะไรจิตวิญญาณเนี่ยต้องการพระวิญญาณบริสุทธิ์มาเติมเต็มนะคะถ้าเกิดว่าเราไม่ถูกเติมเต็มด้วยพระวิญญาณบริสุทธิ์พี่น้องมันเหมือนชีวิตเรามีสามห้องใช่ไหมคะเราเติมเต็มแค่ร่างกายกับจิตใจแต่อีกห้องหนึ่งมันมีรูรั่วมันมีช่องว่างชีวิตท่านก็จะขาดสันติสุขเหน็ดเหนื่อยและเราต้องเติมเติมตรงนี้ให้เต็มด้วยการทรงสถิตของพระเจ้าพระเจ้าเป็นพระวิญญาณจิตวิญญาณต้องการพระวิญญาณมาเติมเต็มเพราะฉะนั้นท่านอย่าละเลยสิ่งนี้ในแต่ละวันนะคะเพราะฉะนั้นหลายครั้งเนี่ยเราวุ่นวายอยู่กับหลายสิ่งหลายอย่างนะคะแต่เราไม่ได้ซึมจิตวิญญาณเราด้วยพระวิญญาณบริสุทธิ์มันทำให้เราหมดไฟพี่น้องเข้าใจคำว่าหมดไฟเราทำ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 เราเข้าโปรแกรมเข้าโปรแกรมแต่เหมือนเหมือนหัวใจเรายังมีช่องว่างอยู่เพราะว่าอะไรเพราะเราไม่ถูกเติมเต็มด้วยพระวิญญาณบริสุทธิ์ของพระเจ้านะคะพี่น้องทำไมพระเยซูต้องเสด็จมาในกิจการบทที่สิบข้อสามสิบแปดข้าพเจ้าจะอ่านให้ฟังนะคะกิจการบทที่สิบข้อสามสิบแปดบอกว่าพระเจ้าทรงเจิมพระเยซูชาวนาซาเรตด้วยพระวิญญาณบริสุทธิ์และด้วยฤทธานุภาพอย่างไร และเรื่องที่ว่าพระเยซูเสด็จไปทำคุณประโยชน์และรักษาคนทั้งหลายที่ถูกมารเบียดเบียนอย่างไรเพราะว่าพระเจ้าสถิตอยู่กับพระองค์พี่น้องดูดีๆพระเยซูเสด็จมา โลกนี้มีความรู้อยู่แล้วมีความรักอยู่แล้วแต่ที่พระเยซูเสด็จมานั้นพระเยซูมาเพื่อสำแดงการทรงสถิตของพระเจ้านึกออกไหมคะเพราะว่าเมื่อใดที่พระเยซูทำการอัศจรรย์ปลดปล่อยเยียวยาเนี่ยจะมีคำว่าการทรงสถิตฤทธิ์ซ่านออกหรือมีบางสิ่งบางอย่างเกิดขึ้นแสดงว่ามีการทรงสถิตอยู่ของพระเจ้าของเรานะคะพระเยซูสามารถนำประโยชน์ทำประโยชน์ทำความดีสำแดงความรักและการรักษาได้เพราะมีการทรงสถิตของพระวิญญาณบริสุทธิ์ซึ่งทำให้แตกต่างจากศาสนาที่มีอยู่แล้วคือศาสนายิวนะคะพระองค์สามารถมีคำสอนที่ดีได้นะคะอันพระเยซูไม่ได้มาแค่สอนนะพี่น้องเรามาเข้าใจเรื่องการทรงสถิตด้วยกันนะคะ การทรงสถิตนะคะคืออะไรการทรงสถิตก็คืออันแรกการทรงสถิตพระเจ้าสถิตอยู่ทุกแห่งอันนี้เรารู้อยู่แล้วใช่ไหมคะพระเจ้าสถิตอยู่ทุกหนทุกแห่งในสดุดีบทที่หนึ่งร้อยสามสิบเก้าข้อเจ็ดถึงแปดบอกว่าเราจะหนีไปไหนให้พ้นพระวิญญาณได้ เราจะหนีไปไหนให้พ้นพระพระเจ้าได้ ถ้าข้าพระองค์ไปสวรรค์พระองค์ก็สถิตที่นั่นถ้าพระองค์ไปแดนคนตายพระองค์ก็สถิตที่นั่นทำนี้ทำให้เรารู้ว่าจริงๆเนี้ยพระเจ้ายิ่งใหญ่มากโลกนี้ก็ไม่ไม่สามารถจุความยิ่งใหญ่ของพระเจ้าได้นะคะพระเจ้าทรงสถิตอยู่ทุกหนทุกแห่งนะคะแม้เรามองไม่เห็นนะคะแต่พระเจ้าสถิตอยู่ทุกแห่งจริงๆนะคะแล้วก็สิ่งที่สองพระเจ้าสถิตอยู่ภายในเรา ขอบคุณพระเจ้าพระเจ้าที่ยิ่งใหญ่สถิตอยู่ภายในเราสถิตอยู่ภายในชีวิตคริสเตียนของเรานะคะก็อยู่อยู่ข้างในใจของเรานะคะแล้วการประทับอยู่ของพระองค์นั้นก็อยู่อย่างเต็มบริบูรณ์พระองค์ทรงอยู่กับเราเราคงได้ยินคำว่าเต็มล้นด้วยพระวิญญาณบริสุทธิ์ใช่ไหมคะเต็มล้นด้วยพระวิญญาณบริสุทธิ์ท่านเคยมีประสบการณ์นี้ใช่ไหมคะตอนรับบัพติศมาในพระวิญญาณ ทีนี้นะคะ วันนี้เราจะมาเจาะลึกถึงเรื่องของการทรงสถิตเราบอกว่าโอเคเรารู้แล้วว่าพระเจ้าสถิตอยู่ทุกหนทุกแห่งและพระเจ้าก็สถิตอยู่ภายในเราด้วยแต่เราจะรู้ได้อย่างไรล่ะว่ามีการทรงสถิตอยู่ด้วยเขาเรียกว่าการสำแดงถึงการทรงสถิตการสำแดงถึงการทรงสถิตคือการสามารถรับรู้อย่างชัดเจนว่ามีการทรงสถิตของพระเจ้าอยู่ด้วยนั่นเองนะคะซึ่งจะมีเป็นตอนๆวันนี้เป็นตอนที่หนึ่งเท่านั้นนะคะการสำแดงการทรงสถิตเกิดขึ้นได้ก็คือว่าเราจะรับการเปิดเผยว่าพระเจ้าสถิตอยู่ด้วยผ่านการสำแดงของพระวิญญาณบริสุทธิ์เช่นเช่นนะคะ เราจะรับรู้ที่หูของเราเราจะได้ยินเสียงเราจะรับรู้ถึงใจข้างในมีเสียงในใจหรือมันเกิดสันติสุขเกิดการเยี่ยมเยียนน้ำตาไหล เรามีความรู้สึกว่าพระเจ้าอยู่ล้อมรอบเรานะคะหรือหรือนะคะเราจะเห็นมิติของการอัศจรรย์อยู่กับเราการอัศจรรย์การเยียวยารักษาเกิดขึ้นจะมีการรักษาทั้งร่างกายจิตใจและจิตวิญญาณซึ่งข้าพเจ้าเนี่ยมีประสบการณ์เดี๋ยวจะค่อยๆเล่าในตอนต่อไปนะคะว่าเมื่อพบการทรงสถิตข้าพเจ้าเผยพระวจนะทุกคนร้องไห้น้ำตาไหลสัมผัสนะคะนี่คือเขาสัมผัสการทรงสถิตแต่ข้าพเจ้าสัมผัสการทรงสถิตก่อนว่าถ้าพระเจ้าสถิตอยู่จะมีการสำแดงและเมื่อมีการสำแดงจะมีการเยียวยารักษาเกิดขึ้นนะคะทั้งส่วนตัวของเราแล้วก็ในรอบวันอาทิตย์ด้วยแล้วก็ชีวิตประจำวันของเราด้วยนะคะเพราะฉะนั้นการทรงสถิตเนี่ยมองไม่เห็นด้วยตาแต่ว่าเห็นในตาฝ่ายวิญญาณของเรานะคะ ในอพยพบทที่สามสิบสามข้อสิบห้า สิบหกบอกว่าเราจะหนีไปไหนให้พ้นจากพระพักตร์พระเจ้าได้นะคะก็คือว่าโมเสสบอกว่าถ้าพระองค์ไม่สถิตไม่สถิตกับข้าพระองค์ข้าพระองค์จะไม่ไป นะคะบอกนี้นอกจากพระองค์จะไปกับข้าพระองค์ด้วยพี่น้องพระคัมภีร์ตรงนี้ของโมเสสนะคะจะเห็นว่าอ้าวแสดงว่าพระเจ้าไม่สถิตอยู่ทุกหนทุกแห่งหรอไม่ใช่พระเจ้าสถิตอยู่ทุกหนทุกแห่งแต่โมเสสบอกว่าข้าพระองค์ไม่ไปถ้าพระเจ้าไม่สถิตอยู่ด้วยโมเสสหิวกระหายการทรงสถิตของพระเจ้า ทุกที่ที่โมเสสไปในถิ่นทุรกันดาร ขอให้พระเจ้าไปกับเขาก็คือรับรู้ถึงการทรงสถิตอยู่ด้วยของพระเจ้าพี่น้องชีวิตของท่านต้องรับรู้ถึงการอยู่ด้วยของการทรงสถิตของพระเจ้านะคะมันทำให้เรามั่นใจนะคะทีนี้เรามาดูตัวอย่างชีวิตของคนที่มีการทรงสถิตของพระเจ้าสามคนด้วยกันนะคะสามคนด้วยกันเรามาดูด้วยกันนะคะประการที่หนึ่งดาวิด อันนี้ชัดเจนมากเลยใช่ไหมคะพระเจ้าทรงสถิตอยู่ในชีวิตของดาวิดทำไมเพราะว่าดาวิดชอบนมัสการนะคะดาวิดชอบนมัสการการนมัสการไม่ใช่การร้องเพลงแต่การนมัสการคือการเชื่อมระหว่างจิตใจจิตวิญญาณของเราพระเจ้าทรงเป็นพระวิญญาณจิตวิญญาณกับจิตวิญญาณสามารถเชื่อมกันได้แล้วก็อยู่ด้วยกันได้เพราะฉะนั้นเราไม่ใช่แค่ร้องเพลงนะคะแต่เรานมัสการไม่ใช่เป็นท่อนว่าสาม สี่ สอง หนึ่งนะคะแต่มันคือร้องไปเรื่อยๆร้องเชื่อมกับพระเจ้านะคะเราก็จะสัมผัสการทรงสถิตของพระเจ้าด้วยเพราะฉะนั้นการร้องเพลงไม่ใช่หรือการที่แบบไม่ได้เข้ามาหาพระเจ้าด้วยโปรแกรมด้วยพิธีกรรมศาสนาแต่มันคือการอยู่กับพระองค์รับการเติมเต็มจากพระองค์พี่น้องคะในสดุดีบทที่ยี่สิบเจ็ดนะคะที่เรานำอธิษฐานไปก่อนหน้านี้พี่น้องข้อทั้งหมดเลยนะคะข้าพเจ้าจะสรุปว่าพระเจ้าทรงสถิตแล้วเกิดอะไรขึ้นแล้วทำอย่างไรพระเจ้าจึงทรงสถิตกับดาวิดดาวิดรับรู้การทรงสถิตได้อย่างไรอย่างนี้นะคะเหตุการณ์ก็คือว่า พี่น้องดาวิดเจอปัญหาเยอะเจอเขาเรียกว่าข้าศึกลุกลานทั้งพ่อทั้งลูกใช่ไหมคะดาวิดมีแต่คนโจมตีท่านเจอปัญหาสารพันนะคะถึงชีวิตเลยนะคะโจมตีถึงชีวิตนะคะท่านมีความหดหู่เหนื่อยล้าจากการหนีศัตรูและท่านก็หลบเข้าไปอยู่ในถ้ำบ้างในป่าบ้าง พี่น้องในถ้ำในป่าแต่พบการทรงสถิตได้ แล้วในโบสถ์ล่ะคะจะไม่ยิ่งมีการทรงสถิตมากกว่านั้นหรือหรือในที่แห่งการอธิษฐานในห้องอธิษฐานของเรานะคะเรามาดูด้วยกันนะคะในสดุดีบทที่ยี่สิบเจ็ดข้าพเจ้าจะอ่านข้อสี่นะคะบอกว่าข้าพเจ้าทูลขอสิ่งหนึ่งจากพระเจ้าคือข้าพเจ้าจะเสาะแสวงหา ที่จะอยู่ในพระนิเวศตลอดวันคืนแห่งชีวิตของข้าพเจ้าเพื่อจะดูความงามของพระเจ้าและพินิจอยู่ในพระวิหารของพระองค์ พี่น้องข้อนี้นะคะลักษณะการ การสถิตของพระเจ้าเนี่ย พี่น้องการทรงสถิตนะคะดาวิดอะไรที่เรียกว่าอะไรจะนำมาซึ่งการทรงสถิตการเสาะแสวงหาค่ะพี่น้องแสวงหาที่จะ พบการทรงสถิตพี่น้องหิวกระหายไหม หิวกระหายแสวงหาที่จะอยู่ในการทรงสถิตไหมต้องมีสิ่งนี้ก่อนนะคะแล้วยังไงเขาก็เห็นมิติความงามของพระเจ้าได้พี่น้องหรือเราจะยกตัวอย่างมารีมาธา ในลูกาบทที่สิบ ข้อสี่สิบเอ็ดถึงสี่สิบสองบอกว่ามารีมารีเอ๋ยเธอกะวนกวายร้อนใจด้วยหลายอย่างสิ่งจำเป็นมีสิ่งเดียวมารีเลือกส่วนดีนั้นใครจะชิงเอาไปจากเธอไม่ได้ พี่น้องวันนี้เรากังวลกวายหลายอย่างหรือเปล่า แต่สิ่งจำเป็นนั้นมีสิ่งเดียว แล้วใครจะชิงสิ่งดีนั้นไม่ได้นั่นคือการทรงสถิตของพระเจ้าค่ะพี่น้องการทรงสถิตจะทำให้เหมือนมารีมารีอยากอยู่ใกล้พระบาทจดจ่ออยู่ที่พระเยซูนี่คือรับการทรงสถิตแล้วเกิดอะไรขึ้นรู้ไหมมารีสามารถหลังจากนี้เทเทน้ำมันหอมชโลมพระบาทพระเยซูเตรียมการฝังศพของพระเยซูรู้ว่าพระเยซูจะถูกตรึงกางเขนและรู้ว่าพระเยซูจะฟื้นขึ้นจากความตายเธอรับการสำแดงส่วนตัวเพราะอะไรเธออยู่ในการทรงสถิตเมื่ออยู่ในการทรงสถิตจะรับการเปิดเผยสำแดงรับการเยี่ยมเยียนนะคะจะไม่กลัวสิ่งใดนะคะพี่น้อง นี่คือสิ่งสำคัญของพระเจ้าเพิ่มเติมนะคะพี่น้องแล้วในในสดุดียี่สิบเจ็ดจะมีคำว่าดาวิดกลัวมากเลยกลัวอะไรรู้ไหมกลัวพระเจ้าจะพรากไปจากดาวิดกลัวจะพับกลัวจะไม่เห็นพระพักตร์พระเจ้าพี่น้องเคยรู้สึกอย่างนี้ไหมคือรู้สึกว่าจริงๆแล้วเนี่ยมันเป็นไปไม่ได้เพราะพระเจ้าสถิตอยู่ทุกหนทุกแห่งพระเจ้าจะพรากไปเนี่ยไม่ได้แต่การที่เราไม่รับรู้การทรงสถิตก็เพราะว่าเราปิดหูปิดตาและปิดใจ คือปิดหูไม่ฟังคำเตือนไม่ได้ไม่ได้เข้าใจปิดตาที่มองไม่เห็นแล้วก็ปิดหูด้วยความรู้ด้วยอะไรก็ตามเนี่ยก็เลยทำให้เราไม่สามารถที่จะพบเจอการทรงสถิตของพระเจ้าได้พี่น้องคะ วันนี้นะคะอ่าเหมือนเหมือนนกเหมือนโยนาโยนาก็หนีการทรงสถิตแต่หนีไม่ได้นะคะพอเราหนีการทรงสถิตเราไม่พบน้ำพระทัยเราก็ออกนอกทางของพระเจ้านะคะแต่ดาวิดพี่น้องการทรงสถิตคืออะไรพี่น้องดูนะ ตรงนี้ก็คือว่า เสาะแสวงหาการทรงสถิตของพระเจ้าเสาะแสวงหาที่พระเจ้าจะเติมเราอะเติมช่องว่างในใจของเราให้เต็มถ้าช่องว่างในใจเราถูกเต็มนะคะเราจะรับใช้เราจะดำเนินชีวิตเราจะเผชิญปัญหาได้อย่างมีชัยชนะเหมือนตอนนี้นะคะ ดาวิดรับรู้การทรงสถิตของพระเจ้านะคะโดยการที่เป็นอะไรคะข้าพเจ้า นั่งลงนิ่งๆหลายครั้งเรารู้สึกว่าเราต้องทำเยอะๆเราต้องประกาศเราต้องรับใช้เยอะๆพระเจ้าจะสถิตอยู่ด้วยพี่น้องดูสดุดียี่สิบเจ็ดดาวิดไม่ทำอะไร ดาวิดไม่ทำแต่ดาวิดนั่งลงมองดู การทรงสถิตง่ายมากพี่น้องนั่งลงและมองดูและจดจ่อที่พระเจ้านะคะนั่งลงมองดูรับกำลังรับความคิดรับการสำแดงใหม่ๆหรือง่ายๆเตรียมพื้นที่หัวใจของเราให้พร้อมสำหรับการทรงสถิตถ้าเราวุ่นวายแบบมาธานะคะเราจะไม่อยู่ในที่แห่งการทรงสถิตวันนี้ท่านต้องเตรียมพื้นที่ในใจของท่านมองให้เห็นความงามของพระเจ้า พี่น้องเคยเคยมองดูทะเลมองดูน้ำตกไหมพี่น้องเห็นความยิ่งใหญ่ใช่ไหมคะปัญหาเราจะหายไปพี่น้องเพราะฉะนั้นเนี่ยหลายครั้งเนี่ยเราวนกับปัญหาเราเครียดกับปัญหาเราเจออะไรนะมันความโรคภัยไข้เจ็บหรืออะไรเนี่ยพี่น้องไม่ต้องทำอะไรเยอะๆนั่งลงนิ่งๆนมัสการพระเจ้า นมัสการไปเรื่อยๆเดี๋ยวเขาน่าจะสอนเรื่องการนมัสการที่นำการทรงสถิตในชีวิตคริสเตียนนะคะ นั่งลงแล้วท่านจะเห็นเหมือนที่ดาวิดเห็นเห็นความงามของพระเจ้าพี่น้องนั่งลงอ่ะไม่ได้พระเจ้าไม่ได้ตอบคำอธิษฐานอะไรพระเจ้ายังไม่ได้ช่วยอะไรท่านเลยแต่ท่านเห็นความงามของพระเจ้าแล้วท่านได้รับการปลดปล่อยตอนนี้นะคะพี่น้องดาวิดแค่เห็นความงามของพระเจ้าดาวิดมีชัยชนะเหนือศัตรูดาวิดลุกขึ้นไปทำอะไรใหม่ๆได้ดาวิดเดินเข้าสู่แผนการและน้ำพระทัยพระเจ้าได้เขาเห็นความยิ่งใหญ่ของพระเจ้าพี่น้องเวลาที่มีความสุขในชีวิตของเรามันคือเวลาที่อยู่ในการทรงสถิต อัศจรรย์มากพี่น้องลองประสบการณ์ด้วยตัวเองนะคะนั้นนี่คือในในในคำเขียนของข้าพเจ้าบอกว่าอย่าพยายามมีความสุขโดยปราศจากการสถิตอยู่ของพระเจ้า ก็เหมือนการที่เราอยากจะมีความชื่นชมยินดีมีความสดใสโดยปราศจากแสงอาทิตย์ พี่น้องพระเจ้าเป็นแสงอาทิตย์ การสถิตอยู่ของพระเจ้าเหมือนแสงอาทิตย์ในชีวิตของเรา มันจึงทำให้ชีวิตเราไม่มืดมน มันจึงเต็มไปด้วยพลังที่แรงกล้าด้วยแสงอาทิตย์แห่งการทรงสถิตอยู่ของพระองค์ นะคะและดวงอาทิตย์ไม่มีวันดับนี่คือสิ่งแรกก็คือการการทรงสถิตของพระวิญญาณบริสุทธิ์ในชีวิตของดาวิดสิ่งที่สองหญิงโลหิตตกพี่น้องอันนี้อัศจรรย์นะคะหญิงโลหิตตกในลูกาบทที่แปดข้อสี่สิบสามถึงสี่สิบแปด พี่น้องหญิงโลหิตตกคนนี้ถ้าเราดูนะคะพี่น้องเขาเป็นโรคมาป่วยมาสิบสองปีอะค่ะ มีแต่คนรังเกียจไปไหนนะคุณจะตะโกนว่ามนทินมนทินมนทินเธอเป็นมนทินนะคะคนก็จะแตกคือไม่เข้าใกล้เธอเลยนั่นเธอไม่มีเพื่อนเธอไม่มีคนรักแน่เธอไม่ได้แต่งงานแน่เธอไม่มีคนรักไปไหนมีแต่คนจะเอาขว้างนี่คือสภาพของจิตใจของเธอก็คือบอบช้ำมากไม่มีคนรักนะคะและก็ผิดเป็นเป็นคนที่ไม่อยู่ในศาสนาคือเขาจะเข้าใกล้ผู้นำศาสนาไม่ได้เข้าไปพระวิหารไม่ได้เพราะว่าเข้าใกล้ผู้นำศาสนาคนนั้นก็จะเป็นมลทินเพราะฉะนั้นนี่คือสิ่งที่เธอเผชิญอยู่พี่น้องทั้งร่างกายจิตใจและจิตวิญญาณของเธออยู่ในพันธนาการที่ไม่มีเสรีภาพแต่วันนั้นเธอได้ยินเรื่องพระเยซู เธอวิ่งไปใช่ไหมคะเบียดเสียดคนไปแล้วเธอก็เอื้อมมือไปแตะชายฉลองฉลองพระเยซูพี่น้องนี่คือแล้วฤทธิ์ซ่านออกพี่น้องคำว่าฤทธิ์ซ่านออกคือสัมผัสการทรงสถิตได้พี่น้องสัมผัสฤทธิ์ซ่านออกบ้างไหมในชีวิตของเราในการรับใช้ในการอธิษฐานฤทธิ์ซ่านออกทำให้เธอได้รับการรักษาหายทันทีนี่คือเธอจดจ่ออยู่ที่การทรงสถิตของพระเจ้าเธอไม่ได้สนใจว่าใครจะพูดอย่างไรเกี่ยวกับเธอ เธอไม่ได้สนใจว่ากฎบัญญัติยิวว่าอย่างไรกฎบัญญัติยิวนั้นในเลวีนิติบทที่สิบห้าข้อสิบเก้าถึงยี่สิบบอกว่า ห้ามแตะต้องหญิงที่เป็นมลทินถ้าแตะต้องเขาจะเป็นมลทินด้วยโดยเฉพาะหญิงโลหิตตก เธอ ไม่ได้สนใจกฎบัญญัติว่า เธอจะไปแตะต้องพระเยซูและเธอทำให้เป็นมลทิน แต่เธอแหกกฎบัญญัติเลยค่ะเข้าสู่กฎแห่งการทรงสถิตของพระเจ้าจดจ่อแตะเอื้อมไปที่ชายฉลองพระบาทชายฉลองพระเยซูพี่น้องเธอได้รับการรักษาให้หายอ่ะ เพราะว่านี่คือเธอสัมผัสการทรงสถิตมิติของพระเยซูเพราะฉะนั้นวันนี้เราอาจจะเป็นเหมือนเธอก็คือเหยียดออกพี่น้องสัมผัสอยู่ให้ลิซ่านออกสัมผัสลิซ่านออกในการนมัสการในการรับใช้นะคะอยู่ในที่ที่ลิซ่านออกแล้วสัมผัสได้ถึงการทรงสถิตนั้นพี่น้องคะเราจะสังเกตนะคะการแตะชายฉลองของพระองค์นะเป็นประวัติศาสตร์แห่งการรักษาเลยนะคะปรากฏอยู่ในมาระโกบทที่ห้าด้วยนะคะโอ้ผู้หญิงคนนี้แตะชายฉลองหลังจากนั้นพี่น้องรู้ไหมประชาชนเนี่ยพระเยซูเป็นในแตะชายฉลองพระองค์เลยนะคะในมาระโกบทที่หกข้อห้าสิบหกอัศจรรย์ว่าคนก็พยายามแบบแตะชายฉลองของพระองค์เพื่อรับการรักษานะคะก็มีการรักษาผ่านการแตะชายฉลองจริงๆชายฉลองไม่ได้สำคัญแต่สำคัญที่สัมผัสการทรงสถิตรับรู้การทรงสถิตและความเชื่อที่นำสู่การทรงสถิตนั้นที่ทำให้เธอได้รับการรักษานี่คือสิ่งสำคัญตัวอย่างสุดท้ายพี่น้องเปาโลเปโตรดูง่ายๆ เปาโลเปโตรในพระธรรมกิจการพี่น้องเขาอยู่ในความกลัวกันมาก่อนใช่ไหมคะโดยเฉพาะเปาโลพี่น้องข้าพเจ้าจะอ่านให้ฟังนะคะเปาโลบอกว่าพระเจ้าทรงทำอิทธิฤทธิ์ใหญ่หลวงด้วยมือของเปาโล พี่น้องข้าพเจ้าอ่านแล้วอิทธิฤทธิ์ใหญ่หลวงมันคือการอัศจรรย์ที่เหนือเหนือการอัศจรรย์จนคนไม่รู้จะใช้ ศัพท์คำว่าอะไรดี miracle ก็ไม่ใช่แต่เป็นอภิมหา miracle ก็คือมันคือการอัศจรรย์ที่เกินความคิดเกินความเข้าใจเหนือเหตุผลเพราะว่าอะไรเพราะเปาโลและเปโตรมีการทรงสถิตรับรู้การทรงสถิตเมื่อมีการทรงสถิตทำการอัศจรรย์ได้พี่น้องในในเปาโลเปโตรพี่น้องเคยอ่านใช่ไหมแค่ผ้าเช็ดหน้าของเปาโลสามารถนำการรักษาได้แค่เงาเงาของเปโตรก็สามารถนำการรักษาได้จริงๆเงาไม่ได้สำคัญหรือผ้าไม่ได้สำคัญแต่อยู่ที่ความเชื่อความเชื่อเรื่องการทรงสถิตของพระเจ้าฤทธิ์เดชของพระเจ้าจึงนำสู่การรักษาพี่น้องคะนี่คือสิ่งสำคัญนะคะ นี่คือบทนำเท่านั้นนะคะเดี๋ยวข้าพเจ้าจะแบ่งปันตอนต่อๆไปว่า พี่น้องให้พี่น้องวันนี้สรุปนะคะให้พี่น้องเข้าใจว่ามีการทรงสถิตจะนำสู่การเยียวยารักษาบาดแผลทั้งร่างกายจิตใจและจิตวิญญาณลักษณะการทรงสถิตที่สำคัญคือจดจ่อ นิ่งอยู่แล้วท่านจะได้รับรู้การทรงสถิตของพระเจ้าแล้วท่านจะมีประสบการณ์พิเศษแห่งความชื่นชมยินดีเหมือนดวงอาทิตย์อยู่ในชีวิตของท่านท่านไม่อยู่ในความมืดมนเหมือนดาวิดใช่ไหมคะถ้าเราอ่านเจอเนี่ยในในสดุดียี่สิบเจ็ดหลังจากดาวิดใช้เวลากับพระเจ้าเพ่งดูความงามในพระวิหารของพระเจ้าหลังจากนั้นไม่นานดาวิดแบบลุกขึ้นเชิดหัวขึ้นเลยนะคะแล้วก็โห่ร้องอย่างมีชัยชนะรับกำลัง ดาวิดเดินเข้าสู่แผนการยิ่งใหญ่ของพระเจ้ารับกำลังมีชัยชนะเหนือปัญหาที่ขู่น่ากลัวมากเลยนะคะแต่มีชัยชนะเหนือทุกอย่างเอเมนไหมคะให้เราอธิษฐานร่วมกันนะคะสำหรับเช้าวันนี้ ข้าแต่พระบิดาเจ้าเวลานี้ขอพระเจ้าสอนเรามากขึ้นแต่ละวันส่วนตัวเรื่องของชีวิตในการทรงสถิตของพระเจ้าเพื่อเราจะรับฤทธิ์เดช เพื่อเราจะมีมิติใหม่มีฤดูกาลใหม่ในการรับใช้พระเจ้าในยุคสุดท้ายนี้ให้เราเคลื่อนไปกับพระวิญญาณบริสุทธิ์ของพระเจ้าที่เราจะสามารถเป็นคนนั้นที่รับการรักษาโรคบาปอย่างอัศจรรย์รักษาโรคจิตใจอย่างอัศจรรย์ผ่านการทรงสถิตที่เป็นเป็นน้ำทิพย์ชโลมชีวิตของเราขอพระองค์ทรงโปรดสถิตอยู่กับเราในวันนี้ตลอดทั้งวันด้วยพระองค์เจ้าข้าเราสรรเสริญพระองค์เราขอบคุณพระองค์ร่วมกันในพระนามแห่งพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมนขอพระเจ้าอวยพรนะคะเจ้าอวยพรค่ะ